มาแล้วครับ
เราดี โอเค คือว่าไปเดี๋ยวนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วสุรินทร์
บอกให้หยุด อย่าเอ่ยชื่อสุริยะฉันได้ยินจะไปไหนก็ไป
มันไม่ได้อะต้องพูดเลยคือว่าสุรินทร์
บอกให้หยุดฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงจะไปไหนก็ไปให้พ้นหน้าไป
ไม่ได้อะก็เพราะว่าสุรินทร์
บอกให้หยุด
ไม่
ขอโทษจ้ะ
อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะ
ขอโทษจ้ะ
มันยังไงกัน ฟังเนี่ย ไม่ใช่ผัวแกนะตวาดเป่าเป่า
ก็น้องผัวก็ตวาดได้
น้องผัวไหนหรอ ออกไปเลยเดี๋ยวข้าน้ำเขาไฟขจายใครเอง เนี่ยฟังก่อน โอ้โห
คนมันอารมณ์ไม่ดี
องค์หญิงก็ฟังสิคือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วสุรินยอถูกกล่าวหาว่าข้าพเจ้าย่าตอนนี้เขาจับตัวไปขึ้นเฝ้าหอพระพัดแล้ว ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมเนี่ยนั่งยามอยู่ผมเฝ้ายามอยู่กับเพื่อนผมอะผมเห็นใครไม่รู้ผ่านไปมาผมก็ตามมาผมเห็นที่ทีนึงเจ้าย่าโดนฆ่าตายแล้วเราเป็นแม่ต้องไปช่วยลูก ไอ้บ้าคุยคนเดียวตั้งไหน
เฮ้